สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้จะมาทำดอกกุหลาบให้ดู ก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าสี่เหลี่ยมนะคะ ยับนิดหนึ่ง <laughs> ไม่ได้รีดนะ ง่ายๆทำเลยนะ แล้วก็พับให้เป็นทรงนี้ให้ดู พับให้เป็นสามเหลี่ยม แต่ปกติสามเหลี่ยมเราทำนี้ใช่ไหม แต่เราไม่ทำนี้ เราจะให้มันเอียงนิดหนึ่ง เฉียงเฉียงเนี่ย เราให้ปลายตรงเนี้ย สองข้างเนี่ย เฉียงเฉียง ใช่ไหมคะ เท่ากันแล้วก็เฉียงเฉียงนิดนึง นะ แล้วก็ลูบๆหน่อย พอมันรูปเท่ากันปุ๊บ เราจะพับประมาณ หนึ่งนิ้ว เนี่ย พับอย่างเงี้ย ประมาณหนึ่งนิ้วนะ หมดทั้งมุม ประมาณหนึ่งนิ้วกว้างนะ พับลงไป เราจะพับประมาณสามครั้งนะ พับที่หนึ่งนะนะ พับที่สอง เห็นไหมคะ พับที่สาม สามพับนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอียงข้าง แล้วเราจะหมุน หมุนตรงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หมุนปลาย จับปลายมันขึ้นนะคะ แล้วก็หมุน หมุน หมุน หมุนไป นะ เราต้องการให้ข้างนี้อยู่ข้างบนนะคะ เราก็จับสวยๆนะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ ม้วน ม้วน เห็นไหม ม้วนไปเรื่อยๆ ม้วนกิ้งไปตามผ้า เห็นไหมคะ กิ้งไปเรื่อยๆ โดยให้ชายเนี่ยมันเท่าๆกันตรงเนี้ย เห็นไหม แนวเนี้ย อย่าให้มันออกมายื่นออกมาเยอะ กิ้งไป พอมาถึงท้ายปุ๊บ เราหันคว่ำลง เราหันขึ้น แล้วก็เสียบปลายผ้าเข้าไปข้างใน แค่เสียบไม่ได้เอาอะไรหนีบนะ เสียบเข้าไป เห็นนะ ดันลงไปด้วยมือ อ่า พอดันลงไปแล้วก็หงายขึ้นมาเหมือนเดิม จับให้สวยๆ อะไรที่มันยื่นยื่นมันก็หลบหลบเก็บเก็บนะคะ แล้วเราก็พับตรงนี้ลง พับตรงเนี้ยที่ที่ว่าทำสามเหลี่ยมไว้ตะกี้ ทำปลาย เหลื่อมไว้ จับ อ่า ประมาณนี้ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ดอกไม้ที่เป็นดอกกุหลาบจากผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าขนหนูสวยๆ แล้วก็จับให้มันเป็นทรง นะ เรียบร้อยประมาณนี้ ตัวนี้ง่าย แป๊บเดียวเสร็จ ทำเป็นคัพเค้กผ้าขนหนูก็ใช้แบบนี้นะคะ ใช้ตัวนี้นะ คัพเค้กผ้าขนหนูก็ทำแบบนี้ แล้วก็ใส่ไปในถ้วย แล้วก็ใส่ถุงอีกทีก็ได้ถุงแก้ว แล้วก็ผูกโบ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ยาก ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ